ว้าว ดูเหมือนคลิปจะเริ่มมีการทยอยปล่อยออกมานะคะ พาไปส่องบรรยากาศ moment การชมคอนเสิร์ตที่งานโคเชล่าของน้องลิซ่า ซึ่งซาบรีนามีขึ้นคอนเสิร์ตก็คือเป็นวันแรกของโคเชล่าเลย ล่าสุดค่ะทุกคนมีคลิปเปิดเผยออกมาแล้วนะคะ ได้เห็นน้องลิซ่าและก็เพื่อนสอนเนี่ยกำลังยืนดูซาบรีนาตอนที่ performance บนคอนเสิร์ตค่ะ ตอนแรกเราก็ลุ้นว่าเอ๊ะจะได้เห็นน้องลิซ่าหรือเปล่าและก็มีแค่ภาพเปิดเผยออกมาหนึ่งภาพถ้วนใช่ไหมคะ และล่าสุดก็เริ่มมีภาพคลิปเปิดเผยออกมาแล้ว น้องลิซ่าไปให้กำลังใจเพื่อนจริงๆด้วย น้องลิซ่ายืนอยู่ข้างๆเพื่อนสอน และก็กำลังถ่ายจากจอนั่นเองนะกำลังถ่ายเพื่อนซาบรีนาคาร์เพนเตอร์ moment โคเชล่า Day One ค่ะ เวทีของซาบรีนาคาร์เพนเตอร์สรุปว่าไปจริงๆจ้า ถ้าหากว่ามีคลิปเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดจะนำมาเล่าให้ได้ฟังนะคะ อันนี้เป็นเวทีของซาบรีนาคาร์เพนเตอร์ Day One โคเชล่าตรงกับ สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ตามเวลา แอล เอ
My bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get